ฮอยผู้ใดมาเอานี่ซั่น ฮอยผู้ใดมากวาดเอาคือไก่
โอ้ อีจ้อยเมื่อวาน วานก่อนอีจ้อยลง เอาโลด
บ่ ผมเอาสอบเดียว ผมจะไปใส่ต้นม่วง บ่เอาหลายดอก มันสิเบิด ต้นขามกำลังงามเนาะ
มันนั่นเป็นหน่วย 2 ปีเลย
เตี้ย
ดอก 2 ปี แต่ว่ามันนั่นบ่จับหมดแม่ง มันกินนู่น
5 ปีไป มันคักกว่านั้น
ใช่ก่อน
ต้นขามเนี่ย
มันนั่น
อายุมันจักปีแล้วนั่น ต้นนี้
5 ปีนี่
เตี้ย โอ้ 5 ปีได้ส่ำนี้ก็ของแท้แล้วเนาะ
5 ปี ถ้าคุณ
แต่ฮ่มดีอยู่เนาะ
5 ปีนี่อะ 5 คน
คนสิมาบ่กู
2 ปีแต่ว่ามันบ่จับ ไอ้มัน ไอ้มันกินนมมันหลาย มันบ่มีที่ขาดว่าเนี่ย น้องที่เอาหยังขาดมันสิได้ มันกินนมสิได้ผล
แมงกินูน ขามันหยังเอากระสอบห้องตัว
อันนี้ ปีกายดอก ปีก่อนนี่บ่หลาย ปีกายนี่ ไม่ ว่า โอ้ ดีใจว่าบ่คำได้กินนกบ่หลาย ได้ยินนกหลายหลายทั้งคืน นกดอกนกเขา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ ไผ่อุ่น ห้องห้องแซวๆ อยู่ ย่ำเฮ็ดย่ำสั่ง เป็นแม่น
ผมกินดูนะจนเมียได้
เอาโลด เอาโลด
ยายเราไปใส่
หัวตกอยู่ไสบ่ เห็นหัวบ่ ตกไปจักอยู่ไส บ่ได้
มีรถไถก็ไถ ไปใส่ไฮ่นาตัว
แก่ไปเรื่อย แก่ไปไฮ่นาล่ะ ลงไฮ่แล้ว เอาปีเลย ปีแล้วมานี่ บ่ได้แก่ แค่ 2 ปีแล้ว ปีนี้ว่าสิแก่อยู่ แก่ออกอยู่ เป็นในกิจการ
เรื่อยๆครับ
เรื่อย
มันก็ยังดีกว่าเฮาอยู่นี่อยู่ เพราะมันในเมืองเนาะ
ให้ปัจจุบันอยู่
ครับ ดีกว่าอยู่นี่อยู่
อยู่ใส่ก็แถวไว้ไล่จริงอยู่บ่
แถว
สามพัน
บ่อันอ้อมใหญ่แหม
โอ้อ้อมใหญ่อ้อมใหญ่ ซอย83แถวนี้บ่
มันบ่คือเก่าเลยเด้ในเมืองซุมื้อ
เว้ยไปหึงลูกเลยกันไง ไอ้ ใช่ อ้อมใหญ่ แล้ว เลยสายจีนไปแล้ววะ
เลยแล้ว
เออ
ถ้าไปทางกรุงเทพขึ้นนครปฐมมันเลยสายสีขึ้นไปพุ่น
ไอ้สามแยกที่เราไป ไอ้
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนเออ
เออนั่นล่ะเลยนั่นเลยแยกกระทุ่มแบนน่ะ
เลยไปทางนั้น ข้ามแคว
โอ้บ่ทันถึงฟาร์มแข
ก่อน
ฮอดก่อน
วัดโรมันคาทอลิกแถวนี้วะ
บ่โรมันนี่มันไกลแล้ว
ไกลแล้วที่
โรมันมันไกลฟาร์มแขตัว ฟาร์มแขมันสิฮอดก่อนทางเขาโรมัน
เออแม่นแล้วเนาะ
ฟาร์มจระเข้3,000
เดินได้ไม่ถูก โอ้ สายเจ็ด สายเจ็ดนี่ข้างพุ่นเนาะ ด้านพุ่น
แม่น
ผ่าได้เลยบ่ได้ ปั่น เอ้ยจังเกี่ยวเขาได้ บ้านเพิ่นสิได้รถ เกี่ยวมาวัน บ่ได้ ข้างนอกก็ได้
ว่าเราเขาขึ้นเราโอ้ยแดดหลาย เกือบบ่รอด
โอ้ย ยังหรอก
ว่าเราเขาขึ้นเราแม่แดดหลาย
โอ้ แดดอีหลีเลยซุมื้อเนาะแดด
แดดแห้งเนาะซุมื้อนี่
แดดฮ้อนก็ทุกปีโอ้สู้ โอ้เลยนับมาเลยฮ้อนมาเลย เบิ่งกัน พระจันทร์ พระจันทร์ยามคืนอยู่ว่ามันอยู่เทิงหัวว่ายืดเอาถึงได้ว่าต่ำอยู่ แต่ที่นั่นเลย นี่ใกล้ๆเฮานี่ คันบ่มีเมฆสิไปฮุงจ้า ใกล้ๆเฮานี่ โอ้ย ให้เฮ็ดนามันบ่ทันกันละลูกเอ้ยว่าแล้วก็ได้ บ่พอใช้พอกินดอกมันต้องมีให้มันให้ปอให้โอ้ให้มันให้อ้อย
แม่น
พ่อเฮ็ดบ่ได้เด้บัดนี้ แรงแรงแล้วโอ้ยมันกิน ดวงบ่ดีให้ แห้งก็หมด
โอ้ยตอนนั้นเดี๋ยว
ได้กิน มีอ้อยมีมันขายกันเพิ่น กินหน่อยพอได้ปลูกปลูกก็บ่ได้ปลูกจังบัดนี้
อุ้ยฮ้อนพี่น้อง
น้ำเคยเอาปลูกไปอันไผไว้กินคือบ่ได้ปลูก ตาเขายกปลูกให้มื้อใดมื้อใดก็มื้อใดก็แล้วมื้อใดก็แล้ว อ้อยก็ตัดไว้3ตัน4ตัน แข็งเลยใส่บ่ได้แล้ว
ฮ่มดีเนาะอยู่นี่ โอ้ยฮ้อนครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้เช่นนี้ก่อนครับ โอ้ปีคนกำลังงาม ได้กินต้มปลาเสียไปนี่ ต้มปลาข่อน
กินปลาข่อนมื้อวาน มื้อก่อนได้ปลาข่อน ที่วางเช้านี่ล่ะ เอามาขังไว้แม่เฒ่าน่ะ ขังไว้มันออก คือมันจังได๋วะนี่ มันเหลือตัวหนึ่ง มาปิ้งมื้อเช้าแซ่บแซ่บปลา ปลาขาวไหม
เออ ปลาขาวแซ่บอยู่
หอมบ่ทั้งน้ำทั้งมัน เอ้า ปลาเบิ่นหน่อยเครื่องคู่กับปลาที่อยู่ให้ใต้ตาโยปลาข่อน